ที่ว่าเพื่อนๆอยากฉีดนี่ผู้หญิงหลายคนไม่ได้ใช้ที่แขนที่ขานะครับผู้หญิง
จ้า
ดูนะ
หลายคน ใช้ณตรงนั้น
นี่ขนนะ ฮะไอ้ตรงไหนนะ
ใช่เขาใช้ตรงนั้นกันจริงๆพี่
ใช้ตรงหลุมมหัศจรรย์หลุม
ที่หลุมพันษานะ
เขาเรียกว่าหูหลุมหันษาพี่
ภาษา
หลุมพันษานะ
บิกินี่ได้ไหมตรงโซนบิกินี่อะไรเงี้ยนะใช้ได้
ได้ โอเค
ผมจะบอกเลย เน่โอ้โห โอ้โห
ผมอุตส่าห์ยั้งข้างนี้ไว้เพื่อรอแบรนด์นี้เลยนะ
โอ้
อ้าวแล้วถ้าจะมาอีกทีเขาจะจ้างแล้วจะเอาตรงไหนล่ะเนี่ยก็ต้อง
อาจจะที่หัวแล้ว
แต่ผมไม่แนะนำให้ฉีดที่หน้าที่หัวนะบางคนไปฉีดเล่นคิ้วหลุดหมดเลยนะ
ใช่ไม่นะอย่านะ แต่ถ้าจะบวชอะได้
ทำอะไรกันอยู่ครับ อย่าลืมกดซื้อที่ตะกร้านะเพื่อนๆกดแล้วจ่ายตังค์ได้เลยนะครับผม คอสมิกนะครับผมนี่แต่ก่อนรู้ป่ะทำไมแต่ก่อนเนี่ยถ้าคุณอยากรู้ว่าเป็นของแท้ดูที่หน้าขวดจะมีหน้าผมนะครับยุคแต่ก่อนนะแต่ตอนนี้ถ้ามีหน้าผมบนขวดของปลอมอย่าไปซื้อนะ
ได้
อันนี้เรื่องจริง
โอเค
อันนี้เรื่องจริง
โอเค
ตอนนี้ถ้าใครไปซื้อแล้วมีหน้าผมบนขวดของปลอมตอนนี้เปลี่ยนจากหน้าผมเป็นตีนแทนนะครับผม
สาระ
ดูนี่เลย ใครไปซื้อที่ไหน
แล้วเป็นทีมจริงนะ
จริงๆจริงๆเป็นขากระเท้าเป็นขากระเท้าแต่ก่อนเป็นหน้าของชาลีนะครับผม
เอาไปกากันนะโอเค
ผลิตภัณฑ์นี้ผมเกือบรวยแล้วไหมว่า
ทำไมฮะ
มีลูกค้าชวนผมผลิตเยอะแยะมากมายแต่ผมเกรงใจเจ้าของเขาก็เลยไม่ผลิตอันนี้จริงๆตอนนั้นเกือบแล้วออกมาเป็นชื่อคอสมึก
โอเค
แต่ไม่เอาเพราะนี่คอสมิกนะผมดีดีกดซื้อได้เลยกระป๋องสีชมพูแบบนี้ฉีดไม่ว่าจะแขนจะขานะครับผมหรือใครบ้าจี้เอ้ยอย่าไปฉีดอย่าไปฉีดที่หน้ากับผมนะโอเคให้อย่าฉีดอย่าฉีดเอ้ยเดี๋ยวคิ้วหลุดกูคุยกับใครวะเนี่ยกูคุยกับหลอดไฟ
เออ
ช่วยจับเวลาด้วยตอนนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย
นี่จับอยู่ข้างหน้าเลยเวลาอยู่ข้างหน้าเลย
ที่รักพักก่อนครับผมเดี๋ยวผมจัดการให้ผมเห็นว่าคุณเหนื่อยอยู่แล้ว
เออ
คุณบอม
จ้ามา
ผมไม่ให้คุณนั่งคุณต้องลุกมา
มา
เฮ้ย
ฮอตบริก
นี่จริงๆเนี่ยผลิตภัณฑ์คอสมิกเขาไม่ได้มีแค่สเปรย์นะเขามีแบบอื่นด้วยคุณทดลองแบบไหนไป
ถูกต้องค่ะ อาบูมทั้งทดลองทั้งครีมนะครีมแล้วก็สเปรย์ด้วยอันนี้ทุกคนนี่อันนี้ใช้จริงๆอ่ะนี่
โอ้ไอตรงนั้นด้วยใช่ไหมไหนขอดูหน่อย
ค่ะใช่ดูสิฮะ
โอเคโอ้จริงนะครับหลุดหมดเลยไม่เหลือเลยนะครับผม กดซื้อได้เลยเพื่อนย้ำราคาที่239 บาทครับผม
จ้ะ
โอ้ยยืนกันไปได้ไงว่าเป็น10 ชั่วโมง
รักแร้ได้ไหมรักแร้ได้ครับ
รักแร้ได้
เหนื่อยเหนื่อย
นี่
เหนื่อยแล้ว
สำหรับคนอื่นเนี่ยผมบอกเลยว่าตรงรักแร้เนี่ยสำคัญมากคุณไม่ต้องโกนไปเลี้ยงให้มันเสียเวลาเพียงแค่คุณแบบว่าเอาหน้าห่างๆมาหน่อยแล้วก็ฉีดใส่จักแร้ปุ๊บนะครับรอเพียง10
จ้ะ ใช่ ค่ะ
นาที
ว้าว
ที่สำคัญเช็ดสวนมัน
เออ
แต่ที่สำคัญกว่านั้นนะครับเวลาคุณเช็ดนะครับผมคุณต้องใช้ผ้าที่มันแบบว่าชุ่มชื้นหน่อยเอาผ้าชุบน้ำแล้ว
เออ
ทิชชู่เปียกทิชชู่เปียก
บิดน้ำแห้งหรือว่าถ้าง่ายหน่อยทิชชู่เปียกแต่ถ้าใครไม่มีก็เอาผ้าเช็ดลงผ้าเช็ดรถอะไรชุบน้ำไปบิดให้แห้งปุ๊บ เช็ดสวนนะครับอย่าลืมนะครับไม่ใช่พอไปเช็ดตามมันแล้วบอกไม่ออกนะครับต้องเช็ดสวน
ใช่ใช่
ใช่
เฮ้ยช่วยกูพูดด้วยดิ
เอออ่ะ
เช็ดทวน ใครจะไปพูดทันคุณ
เออใครจะพูดทันคนครับคน
ให้หน่อย
เช็ดทวนเข็มมาครับเช็ดทวนมาลูตะชิดตามทวนรูมขนนะเขาเรียกว่าแนวรูมขน
ย้อนขนค่ะย้อนขน
จะย้อนขนย้อนขน
ย้อนขน
อันนี้คือแนวหน้าแข้งเราจะลงแบบนี้นะ
มาวิธีเช็ดมันง่ายนิดเดียวยกขาขึ้นมา
เออเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเช็ดเลยเหรอ
นี่ ยกมาวางนี่ยังไม่ต้องเช็ดยกมาวางไว้ก่อน
ตรงนี้ดีกว่า
ไอ้หนูดูไว้นี่เวลาเช็ดนะครับให้เอาผ้าแบบชุ่มชื้นแต่ไม่ใช่เปียกนะเปียกขนาดนั้นไม่ได้เรามีทิช
เออ
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
ชู่เปียกนะครับผม กดมันเข้าไปแล้วก็เช็ดสวนขึ้นมาพอเช็ดสวนปุ๊บขนแม่งหลุดอย่าเพิ่งใจเย็นไอ้หนูอย่าเพิ่งรีบร้อนคนเรายังมีเวลาอยู่แป๊บหนึ่ง
โอเค ใจร้อนหรือไงใจขึ้นโอเคครับ
ใจเย็นลุ่มใจไว้รอดูพี่ก่อน ทำไมออกก็ชิบหายกันทั้งไลฟ์เลยวันนี้
<laughs> เออ
พูดไม่ใช่อะไรกูทวงเวลาไปงั้นแหละ ต่อวันนี้นะครับอยู่กับพวกชาลีโชห่วยนะครับขออนุญาตยึดช่องนะครับผมสินค้าเรามีมากมายเราไม่ขายเราขายแต่คอสมิกนะครับวันนี้กดซื้อเลยแม่งเอ้ยพูดตั้งเยอะแต่ไม่ชวนคนซื้อกดซื้อเลย
มา
เฮ้ยมีน้ำอะไรอร่อยๆปะวะ กดซื้อเลยนะครับผม
แล้วมาไว้พี่
239 บาท
จาก29เหลือ239
จากเกือบ300เหลือ 200เอ้ย
เฮ้ย 290 เหลือ 239
โอ้ตกใจหมดแล้วจาก 290เหลือ239ซื้อไปเลยนะครับแป๊บเดียวส่งถึงบ้าน
เฮ้ยมีคูปองด้วยตอนนี้เหลือ203
ย้ำ
เอาเร็วเหลือ
บาท
โอ้ย
203 บาทเร็วรีบกด
โอ้ยมีคูปอง กางเกงแม่งตัวมันเริ่มเลยใส่แล้วตัวเตี้ยกูเลือกมาทำไมวะเนี่ยมาโอ้โหขอบคุณครับเรามี เฮ้ยเช็ดไม่ได้ปลอดภัยเพื่อน อ้าวไม่พูดช่วยพูดหน่อย
มาคอสมิกนะคะคอสมิกคอสมิกคอสมิกนะคะตัวนี้ค่ะใครอยากจะกำจัดขนนะสามารถกำจัดได้ทุกที่เลยไป
มาตามกูต่อกูยังไม่พักเลยมานี่เลยคุณฉีดที่ขาที่แขนตรงไหนที่มีขนแต่ย้ำนะครับเราไม่ฉีดที่หัวหรือว่าหน้าโอ้ยหน้าข้างหรอขอขายหน้าข้างด้วยครับผมก็ใครที่มีขนที่ขาที่แขนหรือว่าตรงบิกินี่นะครับคุณฉีดมันไปเลยแล้วคุณทิ้งไว้แค่10 นาทีผมบอกเลยว่าขนของคุณเนี่ยจะหลุดเลยแต่อย่าลืมนะครับ เช็ดสวนมันขึ้นมาโอ้ คุยหนังสือต่อจากยิวช่วยกูด้วยยิวอย่าเพิ่งเหนื่อยยิว
จะบ้านี่คนหล่อเขาขายกันอย่างนี้เหรอ เอาแล้วดูแลแข้งนะครับ
รอก่อนกี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้ว
เกดีแล้วครับ
โอ้ไม่มีใครตอบกูเลยดูเองก็ได้
เหลือ2 นาทีสุดท้าย
เดี๋ยว รอหมดเวลานี่เดี๋ยวเช็ดให้ดูทีเดียว
หมดเวลานี่เดี๋ยวผมเช็ดให้ดูเลยแล้วค่อยแต่ระหว่างนี้กดซื้อได้เลย
ได้
กดซื้อไปก่อนกดซื้อไปก่อนใครมีตังค์กดซื้อใครไม่มีตังค์กดซื้อไปก่อนไม่ใช่เอง
คือ เอาช้าเลย
อะไรนะ
ช้าเลยว่าตอนนี้กดใส่ตะกร้าไว้ถ้าเดี๋ยวพอหมดเวลาเช็ดปุ๊บไม่ออกนะยกเลิกได้เลย
ถูกต้องถูกต้องแต่
เอาสิ
เอาสิ
เป็นไม่ได้จ่ายเลยเพราะว่า
เอาสิ
ไอ้หลอกคนนี้รับประกันว่ามันออกแน่นอน
ใช่
เพราะอะไรรู้ป่ะผมใช้มาบ่อย
เออ
ผลิตภัณฑ์นี้ไม่ได้เพิ่งออกมานะครับเขาออกมาโคตรนานแล้วนะครับ
ใช่ผมรู้จักมานานแล้วตั้งแต่พี่รีวิวอ่ะพี่เน็กรีวิวโคตรชัดนะแกขนเยอะแล้วฉีดตอนนั้นคือแบบคลิปนั้นนะคลิปเดียวแบบโคตรว้าวผมว่าคลิปนั้นน่าจะขายได้แบบหลายหลายขวดมาก
แล้วผมก็เคยรีวิวแล้ว ใช่
ล้านขวดแล้ว
ล้านขวด
โอ้
โอ้โห
ขนตายาวนะเนี่ยเราสวัสดีครับ <laughs> ยินดีที่ได้รู้จักผมชาลีครับผม
ครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผม
ผมชายริวครับ
ครับผมชาลี ใกล้ 10 นาทีแล้วเดี๋ยวพอ10
เฮ้ย
นาทีปุ๊บเรามาเช็คสวนกันผมรับประกันคุณดูไว้เลย
จ้า
เดี๋ยวมันจะหลุดออกนะครับ
ต้องใกล้เคียงกับชาลี
ยี่ห้อนี้ใช้มานานได้ค่ะยี่ห้อนี้ใช้มานานนี่เขาบอกว่ากลิ่นหอมไหมคะคือผมจะบอกเรื่องกลิ่นก่อนผลิตภัณฑ์พวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยกลิ่นมันจะแรงชิบหายนั่งกันแบบนี้ไม่ได้นะแต่ว่าผลิตภัณฑ์นี้ฉีดหลายคนก็ยังยืนกันอยู่ที่เดิม
ใช่ครับ
ใช
ไม่ฉุนกลิ่นไม่แรงไม่ฉุน
่
ร้อยคนตรงหน้าผมก็ยังยืนดูผมอยู่โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับนี่วันนี้ช่องผมคนดูเยอะเว้ยโอ้ เฮ้ยวันนี้คุณทำไมดูช่องผมเยอะจังเลยเนี่ย
คือเขามาดูความหล่อของพี่แน็กล้วนๆ
ใช่ครับหล่อทั้งคู่ครับผม นี่ถ้ายืนจริงนะขอทีเป็น
เอาสิเอาสิ
สวัสดีครับก็
เออ
ผมวันนี้มาในตัวแทนของ Cosmic นะครับ
อืม
ผมมีผลิตภัณฑ์มากมายแต่วันนี้ผมมาแนะนำ Cosmic ตัวนี้เป็น
อืม
ผลิตภัณฑ์กำจัดขน
ใช่
ค่ะ
ได้สำหรับหลายส่วนเวลาใกล้ครบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม1 นาทีสุดท้ายนะครับเพื่อนๆกดที่ตะกร้าได้ปกติเราขายกัน290กว่าบาทวันนี้เราขายเพียง
ค่ะคุณพี่
239 บาท
ค่ะคุณพี่
อืม
39 บาท 40ทำไมไม่ตั้ง240เลยวะ
เออ เออนะ
อย่าเพิ่งทะเลาะกับเจ้าของแบรนด์มาต่อวันนี้นะครับมีแขกรับเชิญอีกมากมายเพราะว่ากูไม่รู้จะพูดอะไรแล้วแม่งหมดสรรพคุณไป7 รอบแล้ว
คอสมิกคอสมิกคอสมิก
ใช้กับขนอะไรได้บ้างคะ
ใช้กับขนได้ทั้งตัวขนแขนขนขาหรือว่าตรงบิกินี่ตรงนั้น
บนหน้าอก
อ่า
ก็ได้
อ่า
ฉีดไปเลยทิ้งไว้10 นาทีแล้วก็เช็ดส่วนมันขึ้นไป
ครับ
ขนก็จะหลุดทันที
ครับ
เออ
สะอาดดูเนียนเลยเดี๋ยวดูนี่วันนี้เราฉีดที่เดียวเพราะเผื่อเขาจ้างเลยเราจะได้มีแขนขวาเหลือ
อ่า โอเคได้ถูกต้องคิดถูกแล้ว
อย่างน้อยคนเนี่ยจ้างได้4 ครั้งขาซ้ายขาขวาแขนซ้ายแขนขวา
ใช่
เหลือตรงนั้นที่เดียวไอ้ตรงนั้นอาจจะแพงหน่อย
อาจจะแพงหน่อย
มา เน่อย่าลืมนะครับกดซื้อที่ตะกร้าได้เลย
เออ
ย้ำอีกทีใช้ทิชชู่เปียกเป็นดีที่สุดแต่ถ้า
ครับ
ค่ะ
ใครไม่มีเอาผ้าจุ่มน้ำแล้วบิดให้มันแห้งขึ้นหน่อยพอมันบิดใกล้แห้งปุ๊บเนี่ยเราก็เช็ดส่วนเบาๆ
ใช่
กูพูดแค่ใช่แค่นี้เลยเนี่ยฮะโอเคใช่2
หลุดเป็นยวงใช่ครับ
ทีก็ยังดี
ค่ะ
thank you มากมาเรามาเช็ดสวนกันถือไว้หน่อยถือไว้หน่อย
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
นี่
มา
ทิชชู่เปียกแบบนี้ลุ้นไปด้วยกันและก็ชิบหายไปด้วยกันถ้ามันไม่ออกดูดีๆนะเพื่อนๆดูขนก่อน
เอาน้ำใส่ตะกร้าไว้เลยกดใส่ตะกร้าไว้เลยครับ เตรียมตัวครับไม่น่าเชื่อ
ตัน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  ตัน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 โอ้โห
โอ้ โหแม่งหลุดเป็นงี้เลยโอ้โหกูจะแกล้งตื่นเต้นทำไมกูขายมาเป็น100 ครั้งแล้ว โอ้โห เพื่อนดูอ้าวมันหลุดไปนี่
อือหือ
โอ้โห
คุณบูมจะชิมมันจริงๆเหรอครับ อย่าเลยนะมาไม่น่าเชื่อมันหลุดได้แบบนี้นะครับใครที่กดตะกร้าก็ไม่ต้องยกเลิกนะครับผมกดจ่ายตังค์ซื้อไปเลย
ค่ะ
ยืนยันเลยครับตอนนี้หลุดขนาดนี้นะกดยืนยันเลย
ขอบคุณเองมากที่ช่วยโกนออกมาที่ เปล่าอันนี้ดีจริงนี่ดีจริง
จ้า
มาดูเอาเช็ดไปแล้วเหรอยังนี่
มาละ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 ของยิวละมาดูของยิวละมาดูของยิวละ
10 นาทีแล้วขอบคุณ FC ทุกคนเลย
ทุกคนดูนะ
มีปะวะมีสักคนไหมวะเนี่ย มาดู
ตอนนี้ FC พี่เน็กประมาณ2,800,000 คนนะครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับที่ว่า
ไม่ได้ดูในไลน์นี้
ไม่ได้ดูคือหายไปแล้ว เดี๋ยวมาดูเราจะเช็ดย้อน
มาดู
ไหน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 
ขน
หน้าแข้งซูมมาเลยบูมซูมมาเลย
ไหนไหน ได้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  โอ้โห
นี่รู้จักนักเตะแข้งทองเปล่า เช็ดปุ๊บแข้งเรืองแสงอ่ะ
เตะคนเหรอ
ใช่ครับ
ต่อ
ไหนบูมก้มลงมา เขาให้ซูมหน้าแข้งไปซูมเป้าทำไม
แม่ของผมมันดึงดูดไง
เอา มะละกอฮอลแลนด์กับมะละกอนาโตน
ต่อ โอ้ ไม่น่าเชื่อโอ้โห
1 2 ลืมไปเลยว่าเคย้มีขน
โอ เอ้
โอ้โห
ย
บ้าไปแล้วนะครับ
ถ้าคุณลืมผมจะทวนให้เมื่อกี้10 นาทีที่แล้วคุณยังมีขนอยู่เลยแต่ตอนนี้มันเช็ดออกหมดแล้วนะครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
โอ้โห ดำๆนี่ไม่ใช่ขี้ใครนะครับขน
อันนี้คือขนล้วนๆนะอย่าลืมนะเพื่อนใช้ผ้าชุบน้ำหรือว่าทิชชู่เปียกเนี่ยเช็ดสวนเข้าไปได้เลย
ล้วนๆ
ขนมันก็จะหลุดออกมาทันที คุณไม่ต้องไปเสียเวลาโกนหรือ
ดูนะ
โอ้โห
อะไรเลย
ใช่ครับคือไม่ต้องไปคลินิกกันแล้วอ่ะ
ไม่ต้องไปโกนไม่ต้องอะไรเลย
ดูนะ
หลายคนชอบสินค้านี้ปลอดภัยแล้วก็มีหลายคนใช้นะครับผมหลายคนใช้
โอ้โห ถูก
ดูนะ
เยอะอยู่แล้ว
กลิ่นไม่ฉุน
ไอ้ยิว บ้านมึงแอร์ดับปะวะเนี่ยร้อนชิบหายเลย
พูดผมก็ว่าพี่
เออ
โอ้ยใครก็ได้เปิดแอร์ให้ผมที
อ่ะ
ขนาดเอยังแพ้ความร้อนแรงของพี่แน็กชาลีอะครับ
จริงๆ
เออ
ร้อนชิบหายเลย ขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูด้วยกันนะครับ10 นาทีเป็น10 นาทีที่ผ่านไปไวมากเลยนะครับดูแขนของผมก่อน
มันมาก
ดูดิเพื่อนๆมันหายไปแบบนี้เลยอ่ะ
นี่เห็นไหมเนี่ย
ดูดิ โอ้โห
โอ้โห
ขอบคุณมากที่ชมผมหล่อขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ
อ่ะเจ็บ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
เทียบเลยเทียบเลยเอ้ยเทียบกันเลย
จอยมาละ
เออ
คุณเลือกใครบูม
แววแววแวว
ฮะ แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
เจนนี่คุณเลือกใคร
ยัง
คุณแค่ออกเสียงมาแค่นั้นพอคุณเลือกใคร
เลือกแยะ
เขาเลือกแจ็คเว้ยเฮ้ย
ผมให้พี่ไปเลยยกให้ผมให้ข้าวสารไป5 ศอกด้วยไปเอาเจนนี่ไปเลี้ยงที่บ้าน
เอาด้วยโอ้ขอบคุณครับไปเดี๋ยวเรากลับไปพร้อมกัน